งใจให้ระบบมันทำงานแบบนั้น
อือฮึ
แต่เราสามารถ อ่า interact กับระบบให้มันทำงานแบบนั้นได้
อือฮึ และ
ทำงานแบบที่ มันไม่ควไม่ไม่ได้เขียนให้ถูกทำแบบนั้นได้
อืม
อย่างเช่น อ่า ระบบ สำหรับอ่านอ่านว่า อ่า รหัสจังหวัดนี่คือคืออะไรใช่ไหมครับ
อืมอืม
สมมติอุบลสามสิบสี่อะไรแบบนี้
อืมอืม
เราเราก็แทนที่จะ ถามว่ารหัสอุบลคืออะไร เราไปถามว่า รหัส ในฐานข้อมูลอื่นล่ะ
อืม
คืออะไร แล้วมันก็ส่งมาให้เราแค่นี้
อืม แล้วตรงนี้ที่เราไปอัปโหลดวิดีโอเนี่ย เราเข้าไปทำได้ไงเรามีรหัสหรือว่าเดารหัสหรือว่ายังไง
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องใช้รหัสก็ได้
ไปเจอตรงไหน
แต่ว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรหัสแอดมินเนี่ยต้องมีรหัส
แล้วเราเราไปรู้รหัสแอดมินไหมวันนั้น
รู้เพราะว่าเขาเขียนไว้
เขาเขียนไว้เขียนไว้ตรงไหนครับ
เขียนไว้ตรงอ่าตรง user description
นะฮะพอจำได้ไหมรหัส
เอ่
จำ
อ
จำเท่าที่จำได้ ตัวเลขบางตัวก็ได้
แอดมิน อะไรสักอย่างแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์แล้วก็มีตัวตัวหนังสือประหลาดๆพวกตัวแฮชแท็กพวกอะไรอะ
พอเห็นเห็นเห็นอย่างนั้นเสร็จเราทำไงต่อครับ
ก็
ลองเข้า
Copy แล้วก็ลองล็อกอินเข้าไปดู
Copy ลอง login ปรากฏว่า login เข้าได้ไหม
เข้าได้ครับ
พอเข้าได้เสร็จทำไงต่อครับ
ผมก็ไปเปลี่ยนรหัส
เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนเป็นรหัส
ก็ตามที่บอก
ตามนี้นะ
ครับ
intruder ก็เครื่องหมายตกใจหนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งสามคือวันเกิด
ครับ
พอเปลี่ยนเสร็จทำไงต่อครับ
แค่นั้น
เราก็เข้าไปรีโมทแล้วทำอะไรต่อ
ไม่ก็ไม่ได้ทำอะไร
ได้อัปโหลดอะไรไหม
ไม่
ได้แก้แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโออะไรใส่
อ๋อ ก็หมายถึงนั่นใช่ไหมครับ
อืม
คือเขาพยายามเปลี่ยนกลับครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ผมไปเปลี่ยนกลับอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเขาพยายามเปลี่ยนกลับ เราเราเห็นเขาเปลี่ยนกลับไหม
เห็น
เห็นแล้วเราทำไง
ผมก็เลยเปลี่ยนกลับ
อ่า ก็เลยเปลี่ยนกลับอ่าเปลี่ยนกลับแล้วไงต่อครับ
ก็แค่นั้น
ก็แค่นั้น
แต่พอพอผมเปลี่ยนกลับใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนกลับด้วยด้วยด้วย ด้วยอ่า รหัสของผู้ดูแลระบบ
อ่า
แต่ว่า ตอนที่เขาเข้ามา เขาเข้ามาด้วยรหัสของของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์
อืมเว็บเซิร์ฟเวอร์
ทำให้ เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไฟล์ได้เพราะว่าไฟล์มันเป็นของของของอ่าผู้ดูแลระบบ
อืม อืม
ไปแล้วตอนนั้น
อืมอืม สรุปแล้วยอมรับไหมว่าเราไปเข้าไป เข้าไปแฮกระบบของเขาเนี่ย
เขาไปแฮก
ความรู้สึกของเราอะพูดตามความเข้าใจของเรายอมรับไหมว่าเราเข้าไป
ผมเข้าไปเปลี่ยนหน้าแรก
อ่า อ่าหน้าแรก
ของเว็บไซต์
อ๋อ
ให้เป็น มิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอชื่อเพลงว่าอะไรครับ
กิโยติน แต่ว่า ถ้าผ่านหน้าแรกเข้าไปแล้ว ระบบของเว็บไซต์ทุกอย่างยังใช้ได้เหมือนเดิม
อืม
ตรงนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
โอเค